Blind กรีดแผลแรกของ Korn สู่บาดแผลถาวรแห่ง Nu-Metal เสียงกลองเปิดฉากประหนึ่งระฆังแห่งสงคราม แทรกเข้ามาเหมือนประกาศิตแห่งความมืด ก่อนที่เสียงเบสหนาหนักจะโอบรัดทุกโสตประสาท Blind ไม่ใช่เพียงบทเพลง แต่มันคือประตูเหล็กบานแรกที่ Korn ใช้เปิดพาผู้ฟังเข้าสู่โลกใหม่ โลกที่เต็มไปด้วยโคลนตมแห่งความเจ็บปวด และความบ้าคลั่งในปี 1994 โจนาธาน เดวิดเคยสานโคลงท่อนแรกของเพลงนี้มากับ Sex Arts แต่เมื่อก้าวขึ้นสู่ Korn ทุกสิ่งกลับกลายเป็นอาวุธใหม่ กลองถูกปรับเป็นพิธีกรรมแห่งการเชือดสังเวย กีตาร์ถูกสับเป็นคลื่นเสียงที่บาดลึกลงไปในจิตใจ ส่วนเสียงกรีดร้องของเดวิดก็เหมือนเสียงสัตว์ร้ายที่ถูกปลดโซ่ตรวนออกมาในความมืด ท่อน Are you ready ไม่ใช่คำถาม หากแต่เป็นการสั่งเสีย ประกาศว่านับจากนี้ผู้ฟังจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงต่ำของเบสที่ปิดท้ายเพลงยังแอบพาดพิงถึงไซเปรสฮิลล์ เหมือนซ่อนรอยยิ้มมืดมิดไว้ในเงาไฟสงคราม เพลงนี้ถูกนำไปเล่นสดทั้งในคอนเสิร์ตเล็กและเวทีใหญ่ ตั้งแต่วูดสต็อกจนถึงดาวน์โหลดเฟสติวัล และยังคงเป็นบทสวดเปิดพิธีของ Korn มาจนถึงทุกวันนี้ เสียงแรกของมันยังคงทำให้หัวใจสั่นระรัวราวกับยืนอยู่กลางสนามรบ Blind คือเสียงปืนเปิดศึกของยุค Nu-Metal เสียงที่บอกโลกว่าจากนี้จะไม่มีทางหวนกลับ เสียงที่ทำให้ทั้งรุ่นสั่นสะเทือน และยังคงส่องไฟสีแดงบนเวทีแห่งความมืดสลัวของ Korn จนถึงปัจจุบัน
This time I listen to is the Lord. I can see, I'm going blind. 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 I'm going blind. I can see, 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 I'm going blind. I can.